สวัสดีครับ ผมเน PerforHealth วิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำ6ท่าดริลที่จะทำให้เพื่อนๆวิ่งได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น การดริลนะครับควรจะนำไปใส่ในตารางซ้อมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นท่าที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับและทำให้การใช้พลังงานในการวิ่งเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับการวิ่งเรามันจะโฟลว์ขึ้นมันจะไหลขึ้นนะครับซึ่งระยะทางในการดริลนะครับก็ประมาณ 15-20 เมตรนะครับจำนวนเซตประมาณ 3-5 เซตถ้าเป็นนักกีฬาก็สามารถเพิ่มจำนวนเซตขึ้นไปได้นะครับท่าดริลนะครับเราสามารถนำไปใช้ได้ก่อนการ ซ้อมวิ่งหรือว่าหลังการซ้อมวิ่งก็ได้นะครับโอเคลองไปดูกันนะครับว่าท่าดริลต่างๆมีท่าอะไรบ้าง 6 ท่าดริลนี้นะครับก็เป็นท่าที่ผมใช้ฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับเพื่อนๆลองนำไปทำดูนะครับซึ่ง 6 ท่าดริลนี้ก็เป็นพื้นฐานที่นักวิ่งทุกคนควรจะรู้จักแล้วก็ควรจะทำเป็นนะครับเพราะว่าท่าดริลสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อได้จริงๆนะครับอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บจากการวิ่งได้อีกด้วยนะครับเราสามารถนำท่าดริลไปทำในวันที่เราสไตร์ได้เหมือนกันนะครับโอเคลองนำไปฝึกดูนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ